สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยต้มน้ำมะตูมนะคะ ต้มน้ำมะตูมใส่พุทราจีนเนาะ พี่อ้อยใช้แค่2อย่างนะคะ เพราะว่าถ้าต้มแบบนี้นะคะ เราจะไม่ต้องใช้น้ำตาลนะคะ ทานน้ำหอมๆนะคะ จะหวานนิดๆนะคะ จากได้ความหวานจากตัวมะตูม เป็นหวานแบบธรรมชาตินะคะ หอมมากๆเลยค่ะ จะทานร้อนหรือทานเย็นก็ได้นะคะ ถ้าทานเย็นก็เอาไปใส่ตู้เย็นเนาะ จะไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ ถ้าทานร้อนๆหรือทานอุ่นๆก็ เนี่ยตัวเนื้อตัวอะไรเนี่ยทานได้เหมือนกันนะคะ มาทานแบบนี้ก็ได้ ตัวพุทราจีนนี่ก็ทานเนื้อได้เลย หอมมากๆเลยค่ะ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ สรรพคุณทางยาเยอะนะคะ ตัวมะตูมนะคะ แล้วก็ตัวพุทราจีนเนาะ บางคนก็อาจจะไปเติมเก๋าขี้นะคะ เก๋าขี้แดงนะคะ หรือบางคนก็จะไปใส่เป็นกระเจี๊ยบลำไยอะไรก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ จะให้รสชาติแล้วก็มีสรรพคุณทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปในนี้เนาะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะทำแค่นี้ ทานแบบนี้เนาะ วันนั้นสั่งซื้อมาครึ่งกิโล ตัวมะตูมนะคะ พี่อ้อยเป็นคนชอบทานมะตูมอยู่แล้วเนาะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แต่พี่อ้อยจะทานร้อนๆแบบนี้เนาะ ทานอุ่นๆ เดี๋ยวก็ทิ้งให้อุ่นๆหน่อย เพราะพี่อ้อยใส่แก้ว แก้วเยตินะคะ ใส่ไว้ แล้วเวลาพี่อ้อยจะทานพี่อ้อยก็เทใส่แก้วเล็กๆ เป็นแก้วน้ำชาเนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ